You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
มาเข้าเรื่องธีมการลงทุนของเรากันดีกว่านะครับก็คือ ธีมที่เราเคยแชร์กับนักลงทุนไปนะครับว่า Food Inflation รอบนี้นะครับจะเป็นประเด็นที่น่าติดตาม นะครับแล้วก็ทั้งในฝั่งเมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะว่ามันจะส่งผลต่อเงินเฟ้อยังไงนะแต่ว่าเนี้ยลิงก์ลงมาที่ธีมเพย์นะเราจะเห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับว่าใน1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยโห Soft Commodity ส่วนใหญ่เนี่ยปรับตัวขึ้นหมดเลย นะครับปรับตัวขึ้นหมดเลยเอ๊ะโทษนะครับที่คุณเห็นไอ้แดงๆเนี่ยจริงๆมันก็คือพวกเกี่ยวข้องกับแบบเงินยูโรเงินออสซี่ bond yield นะครับมันไม่ใช่เป็น commodity นะแต่ว่า commodity เนี่ยที่มันปรับตัวขึ้นเพราะว่าอันนี้มันเป็นหลายๆ asset นะมันรวมหมดเลยแต่ว่าคุณลองดูข้างบนเนี่ย นะครับมันปรับส่วนใหญ่ที่มันปรับตัวขึ้นน่ะมันเป็น soft commodity รวมถึงราคาน้ำมันดิบปรับตัวขึ้นกันหมดนะครับทั้งในเรื่องของความกังวลเรื่องเอลนิโญซึ่งแรงกว่าที่คาดการไว้อีก2เดือนที่ผ่านมานะครับเราเคยพูดไป2เดือนแล้วแต่หุ้นเพิ่งมาขึ้นตอนนี้นะครับเรามีธีมที่เร็วไปนิดนึงนะครับแล้วก็ในฝั่งของ ความกังวลเรื่องน้ำท่วม นะครับในหลายๆหัวเมืองในหลายๆมรสุมนะครับเรามีทั้งญี่ปุ่นเราเจอทั้งไต้หวันแล้วก็บางเมืองในจีนอีกนะครับแล้วก็น้ำที่ขาดไปในอินเดียนะครับแล้วก็ ฝั่งอเมริกาก็เจอกับปัญหาน้ำท่วมขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับคือเอาง่ายๆคือถ้าคุณเปิดข่าวทุกวันนี้เอลนิโญนี่มีทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนประเทศไหนไม่ว่าจะแล้งก็แล้งไปเลยไม่ว่าจะน้ำท่วมก็น้ำท่วมไปเลยเนี่ยนะครับก็เลยเป็นประเด็นที่ทำให้ราคา commodity มันมีการปรับตัวขึ้นนะครับซึ่งหุ้น commodity ทั่วโลกนะมันก็เล่นกันขึ้นมานะบ้านเราก็อาจจะมีน้ำมันอย่างสผ.บ้าง มียางอย่างศรีตรังอย่าง TGH บ้างมีน้ำตาลอย่าง KSL KBS บุรีรัมย์อะไรอย่างนี้บ้างนะครับแล้วก็มี Farm Income ที่ราคาหุ้นก็เริ่มไล่ขึ้นมาทั้งในฝั่งของตัว MTC ศักดิ์สยาม Global ดูโฮมก็เริ่มไล่กันขึ้นมา 2% 5% 10% กันบ้างตามลำดับแต่ตัวหนึ่งที่เราลืมนึกไป นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ผมก็ได้มีการพูดคุยกับทางพี่บิ๊กว่าเฮ้ยถ้า Soft Commodity มันวิ่งฮะมันก็ควรจะมีเรือเทกองที่มันเป็นตัวขนส่งตรงนี้ที่มันวิ่งควบคู่กันไปด้วยธีมนี้เป็นจริงมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยววันนี้ชวนพี่บิ๊กเข้ามาคุยกันสวัสดีครับพี่บิ๊ก
สวัสดีครับบอม
เชิญเลยครับพี่บิ๊ก
ครับก็สวัสดีคุณผู้ฟังนะครับ เรื่องPSL เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในหุ้นที่ได้ประโยชน์ทางตรงนะครับจากกรณีธีมในเรื่องของ ความต้องการ restock โดยเฉพาะสินค้าในกลุ่มธัญพืชนะครับเพราะว่า ปกติเนี่ยเรือเทกองมันจะมีไซส์อยู่ประมาณlet's say ว่า4ไซส์แล้วกันนะก็มีตั้งแต่เรือ Capesize นะ Panamax Supramax แล้วก็ Handysize นะครับตัว PSL เนี่ยจะอยู่ใน category ของ Supramax แล้วก็ Handysize นะครับซึ่งเรือ2ขนาดล่างสุดเนี่ยจะเป็นเรือที่ใช้ในการขนส่งธัญพืชเป็นหลัก นะครับ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าราคาธัญพืชหลายๆตัวเนี่ยทยอยปรับตัวขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ผมคาดว่าตัวของผู้ประกอบการเองก็น่าจะต้องมีการ สั่งของเพิ่มนะครับเพราะว่าทุกคนก็กลัวว่าราคามันจะสูงขึ้นไปอีก เรื่องต่อมาเนี่ยถ้าคุณผู้ฟังเนี่ยลองสังเกตนะดัชนี BDI จริงๆ1เดือนที่ผ่านมาเนี่ย จริงๆคือติดลบ 6% นะครับแต่ว่าถ้าไปดูเฉพาะเรือขนาดไซส์ Supramax เนี่ย1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยบวกขึ้นมา ไม่น้อยกว่า 30% นะครับตัว Supramax ถ้าดูจากกราฟที่บอมแสดงจะเห็นได้ว่าเส้นสีฟ้านะฮะด้านล่างเนี่ย บวกขึ้นมาค่อนข้างแรงในช่วง1เดือนที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่า quarter 3นะครับในแง่ของผลประกอบการของ PSL เนี่ยเดิมจริงๆเรามองน่าจะกำไรนะฮะอาจจะลดลงจาก quarter ที่2เนี่ยประมาณquarter 2เนี่ยอยู่200กว่าล้าน quarter 3เนี่ยผมมองประมาณ100กว่าแต่ว่าก็ถือว่าน่าจะใกล้เคียงกับที่ผมคาดไม่น่าจะขาดทุนเหมือนกับที่ตลาดคาดกันก่อนหน้านี้ แล้วก็ถ้าเราดูจาก rate ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาประมาณ 11,000 เหรียญต่อลำต่อวันละแล้วถ้าดูจากโมเมนตัมเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับขึ้นต่อนะเพราะฉะนั้นเราคาดว่ามีโอกาสเลยที่ quarter 4กำไรสุทธิเนี่ยจะดีกว่า quarter 2และ quarter 3นะครับอันนี้คือมุมมองนะฮะที่ให้ในเบื้องต้นครับ
อืม ครับพี่บิ๊กผมถามนิดนึงครับก็คือหมายความว่าโดยปกติอะเวลา soft เมื่อกี้สมมติที่พี่กำลังบอกว่าเวลาราคาสินค้า soft commodity มันขึ้นแรงๆอะความหมายคือมันคนก็มีความกังวลว่า Q4 เข้าสู่ช่วง season ด้วยก็อาจจะต้องมีการเร่งสั่งและทำให้ PSL ดัชนีของตัว Index มันมีการเร่งตัวขึ้นผมเข้าใจแบบนี้ถูกไหมครับพี่คือว่าคนกังวลว่าราคามันจะขึ้นไปมากกว่านี้ก็เลยรีบสั่งแล้วตอนนี้มันรีบสั่งกันเยอะมากเพราะกลัวของมันขาดเพราะกลัวคนในบริโภคในประเทศมันไม่พอถูกไหมพี่
ต้องบอกบอมว่ามันมี2แรงนะบอมแรงแรก
เออ
เมื่อกี้ที่บอมพูดที่ถูกเลยก็คือคนกลัวว่าของจะแพงขึ้นแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าลอง plot commodity index กับตัวของดัชนีตัวของเรือเทกองเนี่ยมันค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันนะแต่ว่าตอนนี้เนื่องจากว่าตัวไซส์ใหญ่อย่างถ่านหินกับ
อ๋อ
เหล็กเนี่ยมันอยู่ในขาที่ทุกคนยังไม่แน่ใจแล้วกันเรื่องจีนแต่ว่าผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็คงปรับตัวขึ้นตามถ้าเกิดว่าสถานการณ์ของเมืองจีนเนี่ยดูดีขึ้น
ครับโอเค นะครับพี่บิ๊กครับแล้วลงมาในเรื่องที่2ครับอันนี้คือกลุ่มที่ได้ประโยชน์นะเพราะว่าตอนนี้ Soft Commodity วิ่งเราก็เลยบอกว่า PSL เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์และกำไรแบบนี้จากเดิมที่คิดว่ากำไร Q3 Q4 จะไม่ได้ดีเนี่ย Q3 Q4 อาจจะกลับมาโตได้นะครับซึ่งอันนี้เป็นวัฏจักรนะครับ PSL นะครับซึ่งเป็น Stock Pick ของเราด้วยในวันนี้นะครับพี่บิ๊กถามนิดนึงแล้วแบบนี้ F&B อ่ะพี่มันต้องกังวลไหมเพราะว่าหลากหลายตัว ต้นทุนของ F&B ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มหรือขนมหรือว่า snack หรืออาหารเนี่ยมันใช้ ไอตัวต้นทุนแบบนี้เต็มๆเลยอะพี่มันต้องกังวลในเชิงของจะโดน squeeze margin ไหมครับ
ก็ต้องบอกว่าถ้าพูดในเชิงของ F&B เนี่ย ในรายละเอียดเองเนี่ยสัดส่วนของ ยกตัวอย่างเช่นแล้วกันนะครับEnergy Drink น้ำตาลก็จะเป็น component หลักนะแต่ว่าถ้าดูในแง่ของ percentage ของ cost of goods sold เนี่ยไม่ได้เยอะประมาณสัก 10%
อืม
ผมเข้าใจว่าถ้าเป็นตัวอย่างพวก snack อื่นๆเนี่ยผมว่าตัวพวกเนื้อปลาหรืออะไรต่างๆนานาอาจจะสูงกว่าด้วยนะครับเมื่อเทียบกับไอ้พวก ธัญพืชที่ใส่เข้าไปนะครับก็คิดว่าอาจจะมีในเชิง sentiment มากกว่าแต่ว่าผมคิดว่าตัวหลักเองที่น่าจะเป็นบวกกับสินค้าในกลุ่มพวก F&B ก็คือเรื่องของ โมเมนตัมของตัวเลขนักท่องเที่ยวหรือว่ายอดขายที่ จะปรับตัวดีขึ้นนะครับอันนั้นน่าจะเป็น key หลักที่จะทำให้ตัวของ earning เนี่ยเป็นตัว driver มากกว่าครับบอม
โอเคได้เลยครับพี่บิ๊กวันนี้ขอบคุณทางพี่บิ๊กมากครับ
นะครับบอมสวัสดีครับ